เชฟพ่อเมืองอุบลราชธานีประกอบอาหารเมนูผัดผักบุ้งไฟแดงปรุงด้วยเกลือร่วมกับเชฟจากตุรกีลูกหลานชาวอำเภอม่วง30ค่ะ ที่วิสาหกิจชุมชนผลิตข้าวกล้องปลอดสารบ้านสร้างมิ่งตำบลหนองเมืองอำเภอม่วง30นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประกอบอาหารเมนูผัดผักบุ้งไฟแดงปรุงด้วยเกลือและเยี่ยมให้กำลังใจลูกหลานชาวอำเภอม่วง30ที่ไปทำงานเป็นเชฟที่ประเทศตุรกีกว่า 15 ปีเดินทางกลับประเทศเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยเชฟทั้งหมดได้ผ่านการกักตัว 14 วันตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขและได้ประกอบอาหารประกอบด้วยเมนูแกงส้มแกงเขียวหวานหมูต้มยำกุ้งและปลาราดพริกเพื่อให้หัวหน้าส่วนราชการประชาชนได้รับประทานและชิมฝีมือการปรุงอาหารโดยวัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหารที่มีอยู่ในพื้นที่
เราต้องแยกมาก่อนนะครับ